สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่มือใหม่รวยหุ้นกับ Duang Money นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะดวงจะพาเพื่อนๆทำการถอนเงินจากพอร์ตหุ้นผ่านแอป Finansia Hero ค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ เวลาเราจะถอนเงินออกจากพอร์ตหุ้นเนี่ย บางโบรกเกอร์เนี่ยเขาก็จะมีบริการ service นะคะ สามารถถอนเงินผ่านแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งได้ แล้วก็สามารถถอนเงินผ่านเว็บไซต์ของโบรกเกอร์ได้เช่นเดียวกัน แต่วันนี้นะคะดวงจะพาเพื่อนๆทำการถอนเงินผ่านแอปพลิเคชัน Finansia Hero กันค่ะ แต่ก่อนที่เราจะทำการถอนเงินได้นะคะ เราก็ต้องรอ 2 วันทำการหลังจากที่เราซื้อขายหุ้นไปแล้วนะคะ เรียกว่าเป็น T+2 นั่นเอง และการถอนเงินจากพอร์ตหุ้น Finansia นะคะ ก็ไม่ได้มีขั้นต่ำในการถอนด้วยนะคะ สามารถถอนได้ตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไปเลยนะคะ แล้วก็การฝากเงินเข้าพอร์ตเนี่ยก็ไม่มีขั้นต่ำเช่นเดียวกัน สามารถทำการฝากเงินตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไป โดยไม่มีค่าธรรมเนียมใด ๆ ด้วยนะคะ และถ้าเราทำการถอนเงินก่อน 11 นาฬิกา เงินก็จะเข้าภายในบ่าย 2 ของวันนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดเราถอนเงินหลัง 11 นาฬิกาเป็นต้นไปเนี่ย เงินก็จะเข้าก่อนเที่ยงในวันทำการถัดไปค่ะ เดี๋ยวเราไปทำการถอนเงินจากพอร์ตหุ้นกันเลยดีกว่าค่ะ
การถอนเงินผ่านแอป Finansia Hero เนี่ยก็มีขั้นตอนง่ายๆเลยนะคะ โดยเข้ามาที่แอปพลิเคชันแล้วก็ทำการล็อกอิน หลังจากนั้นนะคะก็ไปที่เมนูได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ คลิกเมนูเข้าไปนะคะ แล้วก็เลื่อนไปที่ Service ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็เลือกรายการฝากเงินโดยตัด ATS หรือถอนเงินด่วนตรงนี้นะคะ เราก็คลิกเข้าไปได้เลย มันจะลิงก์มาที่เว็บไซต์ของ Finansia Cyrus นะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกแจ้งถอนเงินค่ะ ตรงนี้คลิกเข้าไปนะคะ เสร็จปุ๊บเราก็สามารถเลือกบัญชีหลักทรัพย์ที่เราต้องการถอนเงินได้เลยค่ะ ดวงจะเลือกเป็นบัญชี Cash Balance นะคะ หลังจากนั้นเราก็เลือกเป็นข้อแรกนะคะ ถอนเงินผ่านบัญชีที่ท่านยื่นไว้กับบริษัท ก็คือเป็นการถอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากของเราที่ทำการผูกไว้กับบริษัทตอนเปิดบัญชีตอนแรกนะคะ เราก็คลิกเข้าไปได้เลย หลังจากนั้นมันก็จะโชว์จำนวนเงินที่เราสามารถถอนได้ให้ตรงนี้นะคะ เราก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการเข้าไป การถอนเงินเนี่ยสามารถถอนได้ตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไปเลยนะคะ ไม่มีขั้นต่ำในการถอนนะ และก็ถ้าเกิดเราถอนเงินก่อน 11 นาฬิกานะคะ จะสามารถรับเงินได้ก่อนบ่าย 2 ของวันนั้นเลยนะคะ แต่ถ้าถอนหลัง 11 นาฬิกาเนี่ยก็จะได้รับเงินภายในตอนเที่ยงของวันถัดไปนะคะ ซึ่งถือว่าเร็วมากๆเลย เดี๋ยวเราจะทำการถอน 1 บาทให้ดูก่อนนะคะ เราก็ใส่จำนวนเงินเข้าไปค่ะ 1 บาท กดถัดไปนะคะ ใส่รหัส OTP นะคะ จากนั้นก็กดยืนยันได้เลยค่ะ การทำรายการสำเร็จนะคะ จริงๆเราสามารถเช็คสถานะการทำรายการตรงนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำการใส่วันที่ที่เราต้องการ แล้วก็ค้นหา เราก็จะเจอรายการที่เราทำการถอนไปนะคะ เนี่ยเขาก็จะแจ้งมาว่ากำลังดำเนินการนะคะ ถอน 1 บาท แล้วก็ถอน 8,106 บาท ก็คือถอนทั้งหมดมีทั้งหมด 2 รายการ จากนั้นนะคะเราก็สามารถแจ้งฝากเงินตรงนี้ได้ด้วยนะคะ สามารถทำการถอนเงินฝากเงินได้ แต่ว่าการฝากเงินโดยการตัด ATS แบบนี้เนี่ย เงินจะเข้าภายใน 30 นาทีมันจะช้านะคะ ถ้าเกิดเราอยากจะทำการฝากเงินแล้วเงินเข้าทันทีเนี่ย เราก็สามารถไปที่แอปพลิเคชัน Mobile Banking ของเรานะคะ ก็คือแอปธนาคารของเรานั่นแหละ แล้วก็เข้าไปที่รายการจ่ายบิลนะคะ เดี๋ยวลองทำให้ดู ไปที่รายการจ่ายเงินนะคะ จากนั้นเราก็เลือกผู้ให้บริการ นี่นะคะ รายการแรก คลิกที่แว่นขยายตรงนี้นะคะ แล้วก็ใส่คำว่า Finansia เข้าไป กด Search ค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลือกพร้อมเพย์ Finansia Cyrus นะคะ จากนั้นเราก็ใส่เลขบัตรประชาชน แล้วก็เลขบัญชีหลักทรัพย์ของเรา 7 หลักนะคะ กรอกเข้าไป ทีนี้นงจะบอกว่าฝากเงินเนี่ยได้ตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไปเหมือนกันนะคะ ถอน 1 บาทก็ได้ ฝาก 1 บาทก็ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็กดต่อไปนะคะ พร้อมเพย์ Finansia Cyrus เลขบัตรประชาชน เลขพอร์ตถูกต้องไหม หลังจากนั้นเราก็คลิกยืนยันได้เลยนะคะ เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็ไปเช็คใน portfolio เห็นไหม เงินมันก็เข้ามาในพอร์ตแล้ว 1.15 บาท
เอาละค่ะ นี่ก็เป็นวิธีการถอนเงินออกจากพอร์ตหุ้นผ่านแอปพลิเคชัน Finansia Hero ง่ายๆนะคะ โดยสามารถฝากถอนได้ตั้งแต่ 1 บาทขึ้นไป แล้วก็ไม่มีค่าธรรมเนียมใดๆทั้งสิ้นด้วย ส่วนถ้าใครที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเปิดพอร์ตหุ้นที่ไหนดีนะคะดวงขอแนะนำเปิดพอร์ตหุ้นออนไลน์ฟรีกับโบรกเกอร์ Finansia Cyrus นะคะ อนุมัติภายใน 10 นาที เป็นการเปิดบัญชี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะ แล้วก็ไม่มีขั้นต่ำในการเทรดหุ้นด้วยค่ะ และก็ตอนนี้นะคะมีโครงการ Finansia Hero Academy ที่มีการสอนเทรดหุ้นฟรีตั้งแต่เริ่มต้นยันเทรดเป็นได้เลยนะคะ โดยจะมีโค้ชพี่ป๊อปแล้วก็อาจารย์พืช Money Hero เนี่ยคอยสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็มีทีมงานเทรนเนอร์ของ Finansia Hero เนี่ยคอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำจนกว่าจะจบโครงการเลยนะคะ ส่วนตอนนี้ถ้าใครสนใจที่อยากจะสมัครเข้าร่วมโครงการ Finansia Hero Academy เนี่ยก็ยังสามารถสมัครได้นะคะ หลังจากที่เราเปิดพอร์ตหุ้นเสร็จแล้ว เราก็นำเลขบัญชีหลักทรัพย์ 7 หลัก ไปสมัครเข้ากลุ่มปิด Facebook ของ Finansia Hero School เพื่อที่จะไปดูคลิปย้อนหลังนะคะ เพราะว่าเขาทำการสอนมาตั้งแต่เดือนสิงหาคมแล้ว สามารถเริ่มดูย้อนหลังได้เลยนะคะ สนใจเปิดพอร์ตสามารถสแกน QR code ที่หน้าจอ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยค่ะ ก่อนจากกันในวันนี้นะคะ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Duang Money สวัสดีค่ะ